안녕하세요 いらっしゃいませ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับ LOL WildRift วันที่ 7 แล้วนะคะ EP 7 กับวันที่ 7 เยี่ยมไปเลย ไปลุย ไม่พูดพร่ำทำเพลง วันๆกดแต่แรง
เดี๋ยวแล้วอะ
มาถึงตาแรกก็เจอคนหลุดเลย
นั่น ดี
รีไปค่ะ รีไป
ได้เป็นเอาเล่นกลาง
รีใหม่ก็เล่น swain เหมือนเดิม
ตีเล็กไม่เล่นกลางว่ะ ตีเล็กตายนะน่าตีเล็กเออ จับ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  ดีนะไม่เอาเขา ไม่เอา carry ถ้าเอา carry เมื่อกี้น่าจะมีเรื่อง เออเอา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 ฆ่ามันเพื่อนฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามัน สวยเก่งมากเคทลิน
บอกเลยว่าเคทลินได้ยิงฟรีขนาดนี้ไม่เหลือ
เอา เอาเขากดผิดอีกแล้วกดมือไปโดน ulti อีกแล้วเป็นอะไร สวยเป็นไงบอกแล้ว
ทีนี้เกมเราค่อนข้างนำนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเดิน ตอดตอดไปเรื่อยๆ นี่ก็เหมือนจะมีเรื่องนะคะ เขาดูโกรธแค้นเรามาก ว้าย โดนกดตังไปเยอะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แน่นอนว่าเกมนำขนาดนี้ เคทลินได้ยิงฟรีขนาดนี้ก็ไม่เหลือ ได้เล่นแน่นอน
นี่เป็นไงรับให้รับให้ เออโอ้มันไม่ได้เล็ง skill แน่เลยอ่ะอันนี้แบบเรื่องจริงเลย
โอ้
ไหวไหวไหวถ้าเคสลินไม่ยิงอะ ยังไงก็ไม่ตาย อ้าว
นี่บอกเลยว่าถ้าเคสลินอยู่เล่นต่อนี่ได้หมดตี้ ใครก็ตามมาเถอะ
โอ้ยอันนี้ไม่ไหวแล้วมั้ง กลับไหมเพื่อนเฮ้ย โอ้โหรับให้ทุกดอกรับ <laughs> รับหมดทุกดอก แล้วบอกไม่เจ็บโอ้ my god เก็บหมดเก็บหมดเก็บหมด เออแครี่ผมเก็บหมด เอาฟิกเลย โอ้ยตื่นตระหนก เอ้ยเอ้าเวนเวนแล้วทีนี้ อะไรเขา ซื้อใจเกิดได้พอดี เขาติดอะไรเมื่อกี้
เอาพระเอกก็ตายตอนจบแต่ไม่เป็นไรค่ะทีมชนะก็พอใจละ
อ๋อ ดูดิพอจริงไม่มี skin แล้วมันร้อนน่ะ
นี่นะเริ่มมาก็ไม่ต้องทำอะไรมาก ตามสไตล์หมูขาวของเราก็คือเดินโง่ๆยืนเฉยๆเดินไปเดินมาเหมือนวัวโง่
อุ้ยอุ้ยเพื่อนมันมาเพื่อนมันมาชิบหายแล้วกูตาย ไปเร็ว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 โอ้ my god ขอบคุณมาก Oh my god หรือแบบเป็น feel แบบอ่ะต่อให้ เอ้ยเยอะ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 มากเยอะมาก อ๋อมันเออมันแฉกอยู่
ตรงนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เดินเคลียร์วาดเคลียร์ creep ดูแลป้อม แล้วก็เลี้ยง carry พาเดิน ต่อไป ยังไม่รู้ว่าเกมมันจะไปในทิศทางไหน
เราไม่เอามังกรหรอก
ที่จริงๆคลิปมันอัดไว้นานสักพักแล้ว
ถ้าเราไม่เอา
<laughs> แล้วแบบเราเพิ่งมีเวลามาตัดเราก็งงว่า
ถ้าเราไม่เอาแล้วมันจะเกิดล่างให้ไหม
ตานี้มันเป็นยังไงบ้างนะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่า
ก็จะเป็นมังกรดินอยู่ตลอดไปตลอดกาล
น่าจะเริ่มขัดใจป่าแล้วแบบป่าแบบไม่เอามัง
หรอ
กรไม่สน object ไม่อะไรเลย เราก็แบบ คือ
เอาไปเล่น
แล้วเราแบบมาดักก็ไม่มีคนเล่นด้วยแบบ มันควรจะได้อะเรามาโซนมังกรแบบ คือมันได้อะแต่มันไม่มีใครมาเอาเว้ย เลยแบบเซ็งๆช่างแม่ง
ไอ้นี่กันโคตรดีเลยอ่ะกันเทียบโคตรดีอ่ะ โอ้โหไม่ตาย
แต่ว่าตาเนี้ยเหมือนว่า mid lane ฝั่งตรงข้ามเขาแจกนะคะ เขาแบบ ไม่รู้ว่า report ไปแล้วช่วยอะไรหรือเปล่า แต่ว่าก็ report ไปให้แล้ว
แม่
แจกสะบัดเลย
อย่า
แต่ฝั่งเราก็ไม่ต่างจากมีตัวแจกค่ะ ตายเป็นโหลเหมือนกัน นั่นไง
เออ
พูดจบก็เอาละ
ไม่เป็นไรมันคงอยากให้เราเล่นแบบ4-4อ่ะเออ ไอ้แข่งเอาสักตัวเอากด skill ไม่ติด เยอะมากตรงนี้ เออเป็นโคตรแรง ขนาดเขายังแบบ ขาสั่น
ช็อตนี้ไม่ได้โคผิดนะคะ อันนี้คือตั้งใจโคบอกให้จินนะ ไม่งั้นตุย เพราะว่ายืน ulti อยู่
แล้วทุกครั้งที่เดินกลับไปรับให้ก็ ต้องกลายเป็นศพลุย คือป่าเอาให้หน่อยเอาให้หน่อยโอ้โหมึงเอาไม่ได้สักตัว ถามจริง อันนี้ถามจริงคือได้5 kill คือ5 kill มานี่คือ kill ไอ คนที่แจกอะ ตัวนี้ก็คือปกติอ่ะโอ้ยเชี่ยมันวิ่งอ่ะเขาขอโทษเชี่ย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  อ่ะเขายืนอยู่แต่ว่ามันวิ่งดีมากอ่ะ เอ้ยโน้ย เชี่ยวิ่งโคตรดี ออกไป พยายามเคลียร์อยู่ เขาพยายามเผาเคทลินพยายามตีอุ้ยตายเถอะตายหน่อยเออ เคทลินตายก็ โอเคสบายใจ
คือนี่ก็ทำให้สุดแล้วไม่รู้จะ
พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
ทำอะไรไปได้มากกว่านี้แล้วนะ
เอารับอะไรสักอย่างเออ รอ รอโฟกัสอีเคทลินก่อนเลยถั่วดีเลถั่วดี เออ โอ้ขออันตีหน่อยขออันตีขออันตีขออันตีโอ้ no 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 เออไม่ตายตายเนี่ย เอ๊ะคลิปดันสวยมากเว็บสวยมาก เออ ใจหายใจคว่ำ เธอเราเล่นเกมอยู่กับเพื่อนเธอฟัง เอ้าอันนี้มัน5.5 จุดโอเค ไปฟังไม่กลับมา อ่ะเขาไม่กลับมา โดนดึงกลับมา
ลุงแดงไม่ทำให้คุณผิดหวังครับ
โดนคนมายังไม่อยู่ อาจจะเข้าอ่ะ ไม่ให้เลย เอ้ยค้างค้าง โอเคโอเค
ทรงมาดีมากตานี้มาดูกันว่าจะชนะไหม <laughs> พูดแบบนี้แปลว่าอะไรแปลว่าจำไม่ได้ค่ะว่าชนะหรือเปล่า เป็นไงลุงแดงโนหนึ่งของเซิร์ฟ อันนี้อะไร อยากจะเล่นอยากจะเล่นหรือเปล่า อยากจะเล่นก็โดนสิคะ โถ่เอ้ย
ย่าใครอ๋อฝั่งเรา
เลี้ยง carry เกิดขนาดนี้
ยัง
บอกเลย ไม่ได้เล่นเยอะ เอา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  ไม่ยอมกลับนะคะไม่ยอมกลับ
แล้วมาตรงนี้ด้วย
อ่าอ่าอ่าเอาเอาอืม เราเนี่ยไม่ยอมกลับสักทีบ้านจะแตกหมดแล้วเนี่ยบนกับกลางเนี่ย
เพื่อนบวกหรือเขาบวกก็ไม่รู้ ใช่
แล้วแกจะหาลุงแดงที่เก่งกาจขนาดนี้ได้จากไหนอีก ฮะดูสิ โอ้โห ยืนได้ทั้งวันนะครับ ต้องใส่ผมแบบหล่อๆเลยอ่ะ นี่นะคะการโดนยีอันติที่ดีคืออย่าเดินไปหาเพื่อนนะคะ ตั้งสติไว้อย่าตื่นตระหนก
เขาว่าน้ำหมด ว่า
ยืนตั้งแต่เช้ายันค่ำมาบอกเลย
อุ้ยใครวะเนี่ยเจ็บเจ็บมากเจ็บมาก สวย โอ้โหไม่เคยแบบนานๆทีจะได้เจอทีม perfect ขนาดเนี้ย ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยแบบเหมือนทุกคนรู้หน้าที่
คือตอนนี้ถ้าไม่ชนะก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ
เดี๋ยวแล้วเขารับ damage อะไร
ดูรับ damage 40,000
สี่ สี่มือ
นี่คือผลจากการยืนทั้งวันทั้งคืนนะคะ
งง
ส่วน carry เราก็ยิงฟรี e-sport
เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้ว ขออนุญาตลาไปนอนก่อนนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ บ๊ายบาย จุ๊บๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ